สวัสดีครับ FC หมอลำขวัญใจแฟนๆทุกคนครับพี่น้องครับมื้อนี้แม่นจักรพันธ์มาทำสัญญานะครับ อยู่ที่วัดโสมนัสนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับขออนุญาตเด้อครับ บอกเข้าเราแจ้งพี่น้องชาวเชเอ่อเพชรบูรณ์เฮานะครับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ ฉลองงานอ่าอุโบสถนะครับกับอ่าฉลองตาตั้งพระครู
ตาตั้งพระครูปัน
นะครับ ผมจึงขออนุญาตบอกบุญพี่น้องเด้อนะครับมื้อนั้น หมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์เต็มวงครับ ฉลองงานบุญอยู่ที่วัด สมนัตนะครับบ้านสมเล่าใต้ตำบลบ้านโศกอำเภอลมสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เต็มวงเด้อพี่น้องเด้อในวันที่ 27 มกราคม2569เด้อพี่น้องเด้อ 27 มกราคม2569 ครับหมอลำขวัญใจแฟนๆเต็มวงครับ มาฮอดมายามพี่น้องมื้อนั้นครับ มาให้กำลังใจกันหลาย ๆ มาเอาบุญนำทางวัดของเฮานะครับพระผู้มีอย่างที่บอกว่าครับผม
เอ่อก็ขอฝากวงหมอลำอ่าขวัญใจแฟนๆท่านแมนจักรพันธ์เนาะฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อ่าได้มาแสดงที่วัดโสมนัสอ่าเพื่ออุโบสอ่าฉลองอุโบสถ แล้วก็ฉลองพระครูอ่าประหลัดในวันที่ 27 มก
พุทธจักรพันธ์ออกไปทำพระเอกเจสี่แต้ว
เจสี่เจแต้วเจแต้วนี่ล่าสุดแต่บอยมาเล่นวัดเสาทองทองนี่ก็โอ้โหคนแน่นเอียดเลย เชื่อไหมจะเก็บบัตรได้พันแปดร้อยใบ
อ้าว
น่ะอ่าตกใจ
ทำไมอ่ะไม่เชื่อ
อ่ะเห็นป่ะครับที่ว่าวัดเสาทองทอง คือ
ไม่เขาบอกว่าขายบัตรได้สามแสนสามแสน
ขายบัตรได้พันแปดร้อยแล้วล่วงหน้าพันหนึ่งคือผู้นำหมู่บ้านคืออย่างสมมติคนนู้นรู้จักก็เอ้ยญาติดูเข้าสามคนอ่ะเข้าเข้าสี่คน
อ๋อ
ไม่บางคนเขาก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
โชคมันเด้อ
นะฮะดูขอ
ก็ให้รวย
ขอให้
สาธุ
ๆที่ได้มาลมสักดูๆเด้อ
ใหญ่นะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดโบสถ์
ได้มา มาเป็นพระอาศัยหอดมือคนแม่นคนอัง
อืม เนี่ยนะ
ให้ยอดเข้าแตกทะลุ
ว่าพันไอเส้นถนนเกิดจะเป็นร้านค้าหมดละเอาไว้ข้าง
ล้าน
ใช่
นอก
เพราะร้านค้าจะอยู่แถบข้างนอกหมดทางนี้ถ้าลงเวทีเสร็จรถก็จอดทางริมถนนได้
โรงเรียนเราอยู่ทางไหน
โรงเรียน
ต้องเรียนไปนี้
ไปอีกประมาณ 200 เมตร
อ๋อ
ฮอดเลย
ว่ารถมันทั้งหมดประมาณ
ท่านได้อยู่หรอกจอดเสร็จก็ไปจอดโรงเรียนก็ได้เรื่องขอไป
รถอยู่หั่นอยู่ตรงนั้นมันมีลานที่เขาถมดินอีสร้างบ้านน่ะตัดหญ้าไว้
อันนั้นจะเป็นสวนสนุกลง
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าไปซอยนี้มันมีมันมีที่มันเป็นลานเลยล่ะโยม
อ๋อเข้าซอยนี้ อ๋อ
อยู่ในเนี้ยมีอีก
อ๋อนั่น
เอารถบัสไปจอดตรงนี้ก็ได้
อ่า นั้นพระครูต้อง
ได้ได้
ได้ได้เลย
ถึง ถึงวันนั้นก็ให้คนมาประสานกับหัวหน้าแผนกพอดีแผนกไอทีมาถึงก็.
ใช่ครับ